เอาล่ะ เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวพี่เบิร์ดจะเก็บข้อสอบมาฝากกันสักอีกหนึ่งข้อนะสำหรับน้องๆที่เตรียมตัวสอบเข้าม สี่ สอบเข้าเตรียมทหารต้องไม่พลาดคลิปนี้เลยครับผม เพราะว่าคลิปนี้เป็นข้อสอบที่ออกตลอดทุกๆปีอยู่แล้วไอ้เรื่องแบบนี้เนาะโอเคอ่ะมาดูกัน บอกว่ากำหนดให้ครับ a หาร x ลบสองบวก b หาร x บวกหนึ่งบวก c หารไอ้ก้อนนี้ เท่ากับก้อนนี้ถามว่า a บวก b บวก c มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ก็เป็นไงครับ ไม่ได้ยากอะไรก็คือเศษส่วนถูกไหมต้องทำส่วนให้เท่ากัน เราก็แอบดูครับตรงนี้ x บวกหนึ่งกำลังสองเนี่ย ถ้าคูณ x ลบสองมันต้องเท่ากับตรงนี้ เราก็ลองมาเช็คดูครับ อ่าเช็คเนาะ อ่าเช็คครับ x บวกหนึ่งกำลังสองก็คือ x กำลังสองบวก สอง x แล้วก็บวกหนึ่งถูกปะแล้วเราก็คูณอะไรเข้าไป คูณ x ลบสองเข้าไป มันก็จะได้เป็นอะไรครับ x กำลังสามถูกปะเอา x กระจายเข้าไปก่อนนะ บวก สอง x กำลังสองแล้วก็บวก x ถูกป่ะ แล้วก็ลบ สอง x กำลังสองครับ ลบ สี่ x แล้วก็ลบสอง เพราะฉะนั้นได้อะไรเนี่ย x กำลังสามถูกไหมอ่าตัวนี้เจ้า ตัวนี้เจ้าก็จะได้เป็นลบ สาม x แล้วก็ลบสองจริง เห็นปะพอจริงปุ๊บก็จริงแท้แน่นอนสบายมาก ไม่มีปัญหา เพราะฉะนั้นเราก็จะได้แล้วครับ เราก็จะได้ a คูณกับอะไร ตัวนี้มี x ลบสองแล้วยังขาด x บวกหนึ่งกำลังสองถูกปะก็จะเป็น x บวกหนึ่งแล้วก็กำลังสอง b ครับ มี x บวกหนึ่งตัวหนึ่งแล้ว ยังขาด x บวกหนึ่งอีกตัวหนึ่งแล้วก็คูณ x ลบสองถูกไหมแล้วก็ x ลบสองบวก c ครับ c เนี่ยมี x บวกหนึ่งกำลังสองแล้วยังขาด x ลบสองอยู่ เท่ากับไอ้ก้อนนี้ x กำลังสองลบ สอง x แล้วก็ลบเก้าโอเค น้องก็สงสัยต่อว่า อ้าวพี่แล้วไอ้ก้อนข้างล่างหายไปไหน ก็คือเราทำส่วนให้มันเท่ากันแล้ว พอส่วนเท่ากันแล้วมันก็เจ้ากันไปเลย โอเคไหมเคลียร์ป่ะ แล้วทีนี้เราจะทำยังไงต่อ ถ้าเป็นวิธีจริงเนี่ยครับ วิธีจริงเราก็บอกว่า อ๋อ เป็นไงนะ เราก็กระจายมาแล้วเราก็เทียบสัมประสิทธิ์นั่นเอง โอเค อ่ะ มาฝึกกระจายกันนิดนึงแล้วกัน เป็น a ครับ แล้วก็เป็น x กำลังสองครับ บวก สอง x แล้วก็บวกหนึ่งอ่า บวกครับ b ครับ คูณตัวนี้เป็นอะไรเนี่ย อ่า เป็น อ่า เดี๋ยวพี่ค่อยกระจายทีเดียวแล้วกันเนาะ เป็น x กำลังสองครับ แล้วก็บวก x กับลบ สอง x ก็เป็นลบ x ครับ แล้วก็ลบสองบวก c x ลบ สอง c กระจายเข้าไปเลย x กำลังสองลบ สอง x แล้วก็ลบเก้าแบบนี้ โอเคป่ะ อืม โห ใครมาทำวิธีจริงนะ บอกเลยว่า <laughs> ไม่ทันแน่นอน ไม่ทันแน่นอน แต่ว่าไม่เป็นไรครับ เบื้องต้นพื้นฐานก็คือมาจากตรงนี้นั่นแหละ บวก สอง เอ เอ็กซ์ บวก a บวก bx กำลังสองครับ แล้วก็ลบ bx แล้วก็ลบ สอง b แล้วก็บวกด้วย cx แล้วก็ลบ สอง c เราก็จะพยายามจัดรูปตัวแปรแล้วก็อ่าเป็นยังไงนะ เทียบสัมประสิทธิ์เอา ตัวนี้ที่ x กำลังสองครับ มีอยู่สองตัว เพราะฉะนั้นเราก็จะได้อะไรเนี่ย เราดึง x กำลังสองออกมาก็จะได้เป็นตัวนี้ โอเค พอใช้แล้วเกะกะตัดทิ้งไป ได้อะไรอีกครับ a x ติด x มีกี่ตัว ติด x มีโหเพียบเลย ก็จะเป็นอะไรเนี่ย บวกด้วย สอง เอ ถูกปะแล้วก็ลบ b เนาะ แล้วก็บวก c x โอเค อ่ะใช้แล้วตัดทิ้งไปเกะกะ สุดท้ายครับก็คือบวก a ครับ แล้วก็ลบ สอง บี แล้วก็ลบ สอง ซี เท่ากับ x กำลังสองลบ สอง เอ็กซ์ แล้วก็ลบ เก้า โอ้โห เป็นไง ติดตัวแปรกันให้บรึม ถูกไหมเพราะฉะนั้นเทียบสัมประสิทธิ์ครับ หน้า x กำลังสองแล้วก็ไปเทียบกับหน้า x กำลังสองครับ a บวก b ก็เลยจะได้เท่ากับหนึ่งนั่นเอง สมการที่หนึ่ง เห็นปะ แล้วที่ตัว x ก็ไปเทียบกับตัว x ครับ เราก็จะได้อะไรครับ สอง เอ ลบ b บวก c เนี่ย เท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับลบสอง สมการที่สอง ต่อไป a ลบ สอง บี ลบ สอง ซี เท่ากับลบเก้า สมการที่สาม เป็นไง แก้สมการสามตัวแปรกันอีกทีหนึ่ง <laughs> ตายนะ อืม นั่นแหละ ตายอย่างเครียดครับพี่น้องครับ อ่ะทำยังไงดี ทำยังไงดี อ่ากำจัดอะไรไปดี กำจัด c ทิ้งไปดีกว่าเนาะ เพราะฉะนั้นพี่เอาสมการที่สองครับ คูณสองแล้วกัน ก็จะเป็นอะไรครับ เป็น สี่ เอ ลบ อ่า สอง บี เนาะ เดี๋ยวนะ เออ โอเค บวก สอง ซี จ้องจอนานๆไม่ได้ตาลาย อ่า ตัวนี้โทษที ตรงนี้ต้องเป็น สี่ เอ ลบ สอง บี บวก สอง ซี ตัวนี้ลบสองคูณก็จะเป็นลบสี่ สมการที่สี่ โอเค แล้วเราก็เอาสมการที่สามครับ บวกสมการที่สี่ซะ บวกปุ๊บเป็นเท่าไหร่ เป็น ห้า เอ เป็นลบ สี่ บี ครับ ลบ สอง ซี บวก สอง ซี ก็เจ้ากันไป ก็จะเป็นเท่าไหร่เนี่ย ลบเก้า บวกด้วยลบสี่ ก็จะเป็นลบสิบสาม สมการที่ห้า โอ้โห เป็นไง ตายแล้วทีนี้ อ่ะ ทำไงครับ สมการที่หนึ่งครับ คูณอะไร อ่า สมการที่หนึ่งคูณสี่แล้วกัน ก็จะเป็นอะไรครับ เป็น สี่ เอ บวก สี่ บี เท่ากับสี่ เพราะฉะนั้นเป็นไง b เท่ากันแล้วถูกปะ b เท่ากันแล้วเราไปทำอะไรครับ ประบวกกันถูกปะ ก็จะเป็น เก้า เอ เท่ากับเท่าไหร่เนี่ย เก้า ถูกปะ ก็คือลบเก้า เพราะฉะนั้นแล้ว a เท่ากับลบหนึ่ง เป็นไง โอ้โห พี่น้องครับ กว่าจะเสร็จ a เท่ากับลบหนึ่ง เอาลบหนึ่งเข้าไปแทน เพราะฉะนั้นเราจะได้ b ออกมาคือเท่าไหร่ b ก็จะเป็นสอง ถูกไหม โอเค b เป็นสองก็เอาเข้าไปแทนครับ ตัวนี้ a เป็นลบหนึ่งก็จะเป็นลบสอง ถูกป่ะ b เป็นสอง b เป็นสองปุ๊บก็จะเป็นลบสอง แล้วก็บวก c ครับ อ่ารวมกันเป็นลบสี่ เอาลบสี่ย้ายไปบวกก็คือสี่ถูกป่ะ ลบสองบวกสี่ก็จะคือสองนั่นเอง c เราก็จะได้เป็นสอง เพราะฉะนั้นครับ ตัวนี้เราก็จะได้เป็นอะไรเนี่ย a เป็นลบหนึ่ง b c เป็นสองถูกป่ะ a เป็นลบหนึ่ง b c เป็นสอง ก็จะได้เป็นเท่ากับเท่าไหร่ครับ ก็จะเป็นสามนั่นเอง ก็ตอบสาม ตายปะ นาน ไม่มีทางทำข้อสอบทันแน่นอนครับ โอเค เพราะฉะนั้นพี่ให้วิธีลัดไว้เลยครับ สำหรับน้องที่เตรียมตัวสอบเตรียมทหารนะ ข้อแบบนี้ก็ดูให้ดีเนาะ แล้วก็ใครที่อยากจะติวเข้มก็จะแนะนำเป็นคอร์สเทพคณิตพิชิตเตรียมทหารสี่เหล่าทัพเนาะ ก็ inbox เข้ามาสอบถามรายละเอียดได้เลย ถ้าเป็นวิธีลัดเนี่ยนะ พี่จะเอาบรรทัดนี้มาใช้ พอเราใช้ตรงนี้แล้ว เราก็บอกว่า อ๋อ นี่ไง เราต้องพยายามทำให้ พอแทนค่าไปปุ๊บ อีกสองวงเล็บมันจะหายไปดูนะ สมมุติว่าพี่เบิร์ดแทน x เท่ากับสอง พอพี่แทน x เท่ากับสองปุ๊บ ไอ้สองตรงนี้มันจะหายไปถูกปะ ตัวนี้เอาสองเข้าไปแทนจะเป็นสาม สามกำลังสองจะเป็นเก้า เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราได้ออกมาก็คือ เก้า เอ เท่ากับ เอาสองเข้าไปแทน ตัวนี้จะเป็นตัวหน้าก็จะเป็นเท่าไหร่ครับ ฝั่งนี้เนาะ ฝั่งนี้นะดูนะ อ่า สองกำลังสองเป็นสี่ถูกป่ะ แล้วก็สองเข้าไปแทนเป็นลบสี่ก็จะเจ้ากัน ก็จะเป็นลบเก้า เพราะฉะนั้นแล้ว a ก็เท่ากับลบหนึ่ง เท่ากันไหม นี่ไง a เป็นลบหนึ่งเท่าปะ โอเชะ เห็นปะ ง่ายกว่ากันไหม โอ้โห ง่ายกว่ากันไม่รู้จะง่ายกว่ายังไง ถูกปะ ต่อไป ต่อไป x เท่ากับลบหนึ่งครับ พอ x เท่ากับลบหนึ่งครับ ไอตัวนี้หาย ตัวนี้หาย ถูกปะ เอาลบหนึ่งเข้าไปแทนครับ ลบหนึ่งลบอีกสองก็เป็นลบสาม ก็จะเป็นลบสามสี่ ลบหนึ่งกำลังสองก็คือหนึ่งถูกปะ แล้วก็ อ่า ลบหนึ่งไปคูณลบสองก็เป็นบวกสอง แล้วก็ลบเก้า เราก็จะได้เท่าไหร่เนี่ยครับ ลบสาม c เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย ลบหก เพราะฉะนั้น c ก็จะเป็นสองนั่นเอง เท่าไม่เท่า เท่าแน่นอน เห็นปะ โอเค พอ c เป็นสองครับ แทนอีกตัวหนึ่ง อ่า แทนอะไรดี เมื่อมันหมดแล้ว ถูกปะ ลบหนึ่งไปแล้ว สองไปแล้ว แทนอะไรดีครับ นึกอะไรไม่ออก ก็คือฟ้าประทานเลข เลขศูนย์นั่นเอง x เท่ากับศูนย์ พอ x เป็นศูนย์ครับ ตัวนี้เป็นเท่าไหร่ครับ เป็นหนึ่ง ก็จะเป็น a ฟ้าประทานเลขศูนย์ครับ ไอ้ก้อนหน้าก็จะเป็นเท่าไหร่เป็นหนึ่งถูกปะ ปึ๊บ ไอ้ก้อนหน้าก็จะเป็นหนึ่ง ก้อนหลังก็จะเป็นอะไรครับลบสองก็กลายเป็นลบสอง บี ตัวสุดท้ายครับฟ้าประทานเลขศูนย์ไปก็จะเป็นลบสองก็จะเป็นลบสอง ซี เท่ากับเท่าไหร่เนี่ย ฟ้าประทานเลขศูนย์โป๊ะโป๊ะหายเหลือลบเก้า เพราะฉะนั้นได้อะไรนะครับ A เป็นลบหนึ่งก็จะเป็นลบหนึ่ง อ่า C คือสองแสดงว่าตัวนี้เป็นลบสี่ เพราะฉะนั้นเราจะได้ สอง บี เท่ากับเท่าไหร่เนี่ย ลบหนึ่งกับลบสี่รวมกับเป็นลบห้าถูกป่ะย้ายเก้าไปบวกก็คือเก้าลบห้า เก้าลบห้าก็คือสี่ เพราะฉะนั้น B ก็คือสองเห็นป่ะ ง่ายไหม ง่ายแล้วเร็วกว่ากันเยอะด้วย โอเคป่ะก็เลือกเอานะ พี่ทำให้ดูทั้งสองแบบทั้งวิธีจริงแล้วก็วิธีลัด ขั้นเทพเนาะโอเคโดยสอบแข่งขันเนี่ยอันนี้มันก็ไม่ได้ลัดอะไรมากหรอกมันอยู่ที่ในการฝึกทำเนี่ยน้องๆหลายคนก็คงทำเป็นอยู่แล้วแต่ว่าก็ต้องทำให้เร็วขึ้นนั่นเองแล้วถ้าจะเอาลัดกว่านี้ก็จะมีวิธีที่การใช้ดิฟเข้าไปเกี่ยวข้องก็ว่ากันไปอีกทีนึงแล้วกันเนาะแต่ว่าเบื้องต้นก็คือเอาแค่นี้ก็พอ โอเค อย่าไปทำวิธีจริงนะวิธีจริงเนี่ยทำแค่ในห้องเรียนก็พอสอบแข่งขันเนี่ยบอกเลยว่าทำไม่ทันหรอก โอเคเพราะฉะนั้นเอาข้อสอบมาแบ่งปันกันประมาณนี้ครับแล้วก็ใครที่ต้องการจะเตรียมตัวสอบนะโดยเฉพาะเตรียมทหารก็แนะนำเป็นคอร์สเทพคณิตพิชิตเตรียมทหารสี่เหล่าทัพใครที่ต้องการเตรียมตัวสอบหรือว่าต้องการติวเข้มติวพิเศษก็สามารถ inbox หรือว่าสแกน คิว อาร์ Code ตัวนี้เข้ามาได้เลยครับผมก็จะมีติวเป็น วี ไอ พี กลุ่มเป็น วี ไอ พี กลุ่มหรือว่าติวส่วนตัวติวออนไลน์ก็ว่ากันไปพูดคุยกันได้ครับผมโอเคคลิปนี้เอาข้อสอบมาแบ่งปันกันประมาณนี้ครับสวัสดีครับผม